สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องบอนสีราชินีไม้ใบอีกเช่นเคยนะครับ คือวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับบอนสี ห้าบอนสีนะครับน่าสะสมนะครับ ซึ่งเป็นบอนสีที่ราคาก็ยังคงทรงตัวอยู่ในตอนนี้นะครับ อาจมีเพิ่มมีลดบ้างตามการตลาดนะครับ เรามาดู คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่า ต้นไหนนะครับ แพงที่สุดนะครับ ของ เอ่อที่เราซื้อมานะครับ เรามาดูต้นแรกกันนะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่า ขุมทองนะครับอ่า เดี๋ยวจะให้ผู้ชมเอ่อได้ เอ่อคอมเมนต์นะครับว่าท่านผู้ชมนะครับชอบต้นไหนมากกว่ากันนะครับอ่ามาดูต้นแรกนะครับอ่าต้นนี้นะครับ ขุมทองนะครับ ขุมทองน้องจาก้านดำนะครับ ก้านดำใบกลมนะครับ นะครับ แล้วก็มีจุดขาวๆเอ้ยแดงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ขุมทองนะครับอ่ะ อ่าเดี๋ยวยังไม่ต้องตอบนะครับ เก็บไว้ในใจก่อนเรามาดูต้นต่อไปนะครับอ่าต้นนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าใบเนี่ยน้องคล้ายๆกับรวยล้นฟ้านะครับ แต่นะครับ น้องชื่อว่าสุขีพจัดทับนะครับอ่ะ สุขีพจัดทับ สุขีพจัดทับนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ น้องจะก้านสี เขียวนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ น้องก้านสีเขียวนะครับ แล้วก็ดูกระดูกใบนะครับ กระดูกนะครับจะสี อ่าดูนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ ใบนะครับจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ใบน้องนะครับจะบางนะครับ บางนะครับ อ่าให้ให้ทุกคนดูนะครับว่าทุกคนชอบต้นไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างขุมทองกับสุขีพจัดทับนะครับอ่าอาจบางคนอาจยังจะยังเลือกไม่ได้นะครับ เรามาดูต้นต่อไปนะครับ น้องชื่อว่าชายชนครับ ซึ่งชายชนตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นที่ต้องการของ หลายๆคนนะครับ ก็ น้องนะครับก็จะสวยมากนะครับดูนะครับ ชายชน เอ่อ จะป้ายแดงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าป้ายแดงทุกใบอ่ะ เดี๋ยว เราก็จะบอกว่าทำไมเราถึง เลี้ยงบอนได้ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ท่าน ดูนะครับ ป้ายแดงนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ดูครับ อ่าน้องชื่อว่าชายชนนะครับ ดูนะครับ เราก็ผ่านไปแล้วสามต้นนะครับ ก็จะมีขุมทองสุขีพจัดทับ แล้วก็ชายชนนะครับอ่าบางคนอาจยังเลือกไม่ได้นะครับ ไปต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับอ่า หลายคนบอกว่าตอนแรกอะครับ มันน้องคิดว่าน่าจะกลายนะครับอาจบางทีอาจจะเป็น รัศมีเงินหรือว่าพรหมพิมาน หรือว่า อัปสรสวรรค์นะครับ ต้นนี้ เราจะให้ชื่อว่าอัปสรสวรรค์ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้น ก้านต่อไปป้ายแดงแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ก็ผ่านไปสี่ต้นแล้วเนาะ ต่อมามาดูต้นสุดท้ายนะครับ อ่า ต้นสุดท้ายนะครับ น้องชื่อว่านพเก้านะครับ อ่า นพเก้านะครับ ก้านก็จะสีเขียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ นพเก้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตราคานะครับ ต้นนี้นะครับ น้องซื้อมาในราคา สามพัน บาทนะครับ อ่า ต้นนี้นะครับ สุขีพจัดทับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ชายชนต้นนี้นะครับ ตอนซื้อมาก็ต้น ต้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ สามพัน บาทนะครับ เลี้ยงไว้โตใหญ่มากนะครับ อันนี้คืออัปสรสวรรค์นะครับ น้องซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็นพเก้านะครับ ต้นนี้ซื้อมา ในราคา สามพัน บาทนะครับ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับ ห้าต้น บอนสีเทพๆสวยๆแบบนี้นะครับ คือ เหตุผลที่ เอ่อ น้องกัดสีแบบนี้นะครับ พ่อค้า เอ้ย เราเนี่ยครับ มีเทคนิคนะครับ ก็คือใช้อะไรเอ่ย นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ ใบมะขามนะครับ จะต้องเป็นมะขามเปรี้ยวเท่านั้นนะครับ มะขามเปรี้ยว ถ้าเป็นมะขามหวานนะครับ น้องจะขึ้นรานะครับ มันจะมีราเกาะอยู่เนาะ เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ ให้เอาใบนะครับ มาผสม กับฝักนะครับ แล้วก็ขยี้ขยี้ผสมกันนะครับ อ่า น้องจะใช้ มูลวัว ประมาณห้านะครับ แล้วก็ ใบมะขาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ แล้วก็ใบก้ามปู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ลองทำดูได้นะครับ น้องก็จะมีใบสีๆสวยๆแบบนี้นะครับ สีกับสีสวยๆแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า นี่ครับ ก็จะรอผ่าหัวนะครับ บอนสีที่น้องก็จะรอผ่าหัว นะครับ ก็จะมีนางนาคสดนะครับ สีบุรีรัมย์นะครับ หมอสีน้อยนะครับ แล้วก็ โอ้ ทศกัณฐ์นะครับ รอผ่าหัวนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้าใครผ่าหัวก็ต้อง เอ่อ มีวิธีการเก็บ หัวนะครับ เพื่อหน้าหนาวนะครับ เขาบอกว่าหัวนะครับ ก็จะขึ้นช้านะครับ ทุกคนจะต้องผ่าเสร็จแล้วก็ต้องอบนะครับ จะได้ขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ต้นนี้นารีบุรพาไม่ป้ายหรอ แล้วก็ ต้นนี้นะครับ น้องเฉามานะครับ ชื่อว่าเมืองกอเกตนะครับ อ่า ใครชอบนะครับ ใครชอบต้นไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ วันนี้ อ่า เราก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ